ฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดของ มด วิภาวีศรีทองไม่ยอมแพ้ พลิกชนะ พิงค์สไปเดอร์ อย่างมัน volleyball ลีกเกาหลีรอบชิงชนะเลิศนัดแรก วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันโคโววีลีกเกาหลี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรก ฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดของ มด วิภาวีศรีทอง ลงสนามพบพิงค์สไปเดอร์ ที่นำมาโดยคิมยอนคยองซุปเปอร์สตาร์วงการลูกยางเกาหลีใต้ทั้งนี้โคโววีลีกเกาหลี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศจะแข่งกันแบบชนะ สามใน ห้า ถ้าได้ทีมชนะแล้วไม่ต้องแข่งจนจบ นัดแรก ผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตรทที่โดนนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เซตไม่ยอมแพ้ง่ายๆ สามารถเก็บ สาม เซตที่เหลือ และแซงชนะ สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ สิบหกต่อสิบสี่ สำหรับวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการพบกันในรอบชิงชนะเลิศ นัดที่สองซึ่งเป็นฝ่ายพิงค์สไปเดอร์ ที่เก็บเซตแรกได้ก่อนแต่ฮุนได ไม่ยอมแพ้เช่นเคยตามเอาคืนได้ ในเซตที่สองและพิงค์สไปเดอร์ ก็เก็บเซตที่สามได้อีกขึ้นนำสองต่อหนึ่งเซต ฮุนไดก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตามเก็บเซตที่สี่ได้อีกเสมอกัน สองต่อสอง เซตตัดสินเซตที่ห้าฮุนไดเก็บชัยชนะได้อีกครั้งทำให้ฮุนไดสามารถเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต สองนัดติดกัน ด้วยสกอร์ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม ซึ่งทำให้ฮุนไดมีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุด เพราะชนะอีกนัดเดียวจะคว้าแชมป์ทันที เป็นกำลังใจให้มดวิภาวีคว้าแชมป์ได้เหมือนเพียวและบุ๋มบิ๋มนะ สู้ๆนะน้องสอง